สวัสดีครับเจริญทรัพย์มหาเฮงนะครับก็วันนี้จะมาทดลองลูกค้าสั่งทำมานะครับจะเป็นตัวสะกิดเครื่องนะครับน้ำเต้าปูปลานะครับนี่นะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือจะเหมือนเป็นลูกน้ำเต้าปูปลาปกตินะครับไม่มีอะไรเลยครับ น้ำหนักปกตินะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งทำหน้ากุ้งมานะครับ วิธีการเล่นตัวนี้ก็เหมือนกับสะกิดไฮโลเลยครับเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ลูกค้าสั่งทำหน้ากุ้งนะครับ พอกุ้งเครื่องก็สั่นครับ แค่นี้เองครับ เนี่ยครับกุ้งเครื่องสั่นนะครับ เดี๋ยวทดลองให้ดูครับ นี่นะครับ นี่ดีกว่า ได้เห็นชัดๆนะครับ อันนี้เรากำไว้ในมือนะครับใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อหรือว่าซองยาสูบหรืออะไรก็ได้นะครับ นี่นะครับมีกุ้งเครื่องจะสั่นนะครับ นี่นะครับ แต่ถ้าไม่มีกุ้งนี่นะครับเครื่องไม่สั่นครับ แค่นี้ครับหลักการทำงานง่ายๆของสกิด นี่นะครับ ใช้ลูกคู่กับเครื่องครับนี่นะครับ แต่ว่าเราต้องเอาลูกให้เขาเขย่านะครับแล้วเครื่องก็อยู่กับเราแค่นี้เองวิธีการเล่นสกิดตัวนี้ 2,500 นะครับสั่งทำมาแทงกุ้ง ถ้าสนใจก็ 098-984-1961 นะครับ ID Line ครับ @jht8808G ไปที่ช่องค้นหาเพื่อนใน LINE ครับใส่แอดลงไป JHT8808G มีทั้งโอนเงินและปลายทางนะครับสั่งทำได้ทุกอย่างนะครับที่ใช้งานได้จริงนะครับ ครับสวัสดีครับ